มันก็บ่อยากไปดอก มันบ่ปรารถนาแล้ว จากว่า เออยึดยึดไว้ก่อนเออทำบุญหยังก็สร้างเออเป็นปัจจัยสู่พระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดนี้เถิดไปเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็ฝึกหัดตนเองไปเรื่อย เมื่อถึงแล้วมันบ่เป็นแล้วก็บ่ไปพร้อม ถึงถึงมันก็จังซั่นแหละ เออมันว่างเนี่ยมันก็เว้าแต่ซ้ำนี่ ว่าแม่งเรื่องพระอรหันต์โลดเข้าใจบ่ล่ะนี่ เออเป็นแบบนั้นบ่มีอารมณ์ จักว่า เป็นอารมณ์ที่บ่มีอารมณ์ บ่มีความรู้สึก เออเป็นความรู้สึกที่บ่มีความรู้สึกจักว่าแล้ว เออจังซั่นแหล้วคำเว้าสิหาสันมาใส่ได้ตัวนั้นมันบ่มีหยัง แล้วมันเป็นแบบนั้นบ่แม่นตายจังไป เป็นๆนี่แหละจักบ่ล่ะ เออ ถ้าตายแล้วจังไปมันใครสิเอาเรื่องนิพพานมาเว้าได้ ตายปั๊บมันก็ไปบ่แห้งแล้วใครสิเอาเนี้ยมาเว้าได้ก็คนเป็นนี่ตัวเว้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วก็จังมาสอนพวกเฮา นะ มาคิดเบิ่งเห็นคุณค่าของพระพุทธเจ้าเฮาเด้อ เออ กว่าสินำธรรมสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ออกมาเว้าได้มันไม่ธรรมดาเด้แลกมาโดยชีวิตทุกภพทุกชาติเด้ พุทธเจ้าเฮานั่นน่ะ เออตอนที่บรรลุนี่สู้กับมารพอแห้งเด้นี่นะหลังจาก เออรับอันยาฆ่าแปดกรรมจากโสติยพราหมณ์มาแล้ว ปูแล้วก็อธิษฐานจิต ขึ้นมาตั้งสัจจะญาธิฐานขึ้นมาเลือดและเลือดจึงเหือดแห้งเพียงใดนะหากไม่บรรลุสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไม่ลุกจากที่นี่ เนี่ยเป็นจังซั่นล่ะว่างปั๊บลง ก็เกิดเป็นโพธิบัลลังก์ขึ้นมา เออ หมู่เทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่เคยห้อมล้อม ไปห้อม ที่แรกแห่ไปนำเพิ่นเด้อยู่ใกล้คนบุญก็เย็นธรรมดา เออหมู่เทวดาพญานาคพญาครุฑ คุตตะสุบรรณแน่ นาค ไอ้ไอ้ กาลนาคแน่ครุฑแน่พระอินทร์พระพรหมแน่ห่มใส่เพิ่นเด้ โพธิบัลลังก์เกิดขึ้นที่ เออเริ่ม เริ่มคำลงมาคำลงมาแล้วพญามารมันมาตีมิตรวสวัตตีมารมา เสียงอีกระทึกคือโค้มบึมบัมบึมบัมมา เออขี่สร้าง นาราคิลิงใหญ่มาตีว่านี่แบกตะบองมากับหมู่พวกบริวารแปลงเป็นรูปยักษ์รูปงูรูป เสือสัตว์สาสุรกายต่างๆหน้าสารพัดขึ้นมาสิยิ่ง เอิ้นว่ามาชิงเอาโพธิบัลลังก์ของเพิ่น เออ <coughs> ใน พระพรหม เคยถือเสวตฉัตรกลางกั้นพัดไปพัดมา พระอินทร์ เออเคยเล่นเล่นพิณเล่นพิณเล่นซ้อให้ฟัง เออหมู่นางฟ้าทั้งหลายฟ้อนรำบำ เออ ฉลองหรือว่า สนองคุณอิหยังหลายๆอย่างในหันแหละ เออหมู่พญานาคจังซี่ เออหมู่ครุฑจังซี่ หุ่มใส่เพิ่นอยู่ครุฑนี่กลางกั้น เออบ่ให้ลมบ่ให้ฝนบ่ให้หยังว่ามา เออพอแต่พญามาร กระทืบเท้าแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นคือสิแตกนี่ เออ พรหมหนีก้อนหมู่จักบ่ล่ะ ได้เสวตฉัตรของเจ้าของพุ่งขึ้นเลยไปอยู่ในวิมานแห่งตน เออ อยู่ขอบจักรวาลเดียวธรรมดาเด้ พระอินทร์จังซี่ เออถือเอาอันอิหยังเครื่องเล่นของเพิ่นเหาะหนีไปอยู่ขอบจักรวาลคือกัน ธรรมดาว่าหมู่พญานาค ดำดินลงไป ไปนอนอยู่ในวิมานของตนเอามือปิดบังไว้ บังตาบ่อยากเห็น ธรรมดาว่า <coughs> ท้าว วิษณุหรือในหมู่พวกบริวารพระอินทร์ถือธนูใดกวนสิไปยิงเขาหนีไปอยู่เจ้าของ เออปิดแต่ตั้งไว้แล้วแง้มเบิ่งนิดนึงเออปิดพระแกลเออแล้วแย้มพระแกลเพียงนิดหนึ่ง หรือและแอบส่องดูธรรมดาบ่ เออคิดเบิ่งดูน่ะพระอินทร์พระพรหมยังหนีจากเพิ่นไหม แล้วเฮาสิไปอาศัยหยังภาษาพวกนาคพวกครุฑทางทางแล้วศาสตร์ล่ะ สุดท้ายแล้วเฮาต้องอาศัยตนเองเด้อบ่มีผู้ใดมาซอยเฮาได้ เออ เวลานั้น เออ มิตรวัสวัตตีม่าน ขี่ช้างมาไกลๆ เออตวาดเสียงอย่างรุนแรง เออบอกว่า สิทธัตถะ บ่ได้มี สิทธิ์ที่มาไอ้ครองโพธิบัลลังก์นี่โพธิบัลลังก์นี่เหมาะกับเรา เออ เรา เออ สร้างบารมีมาเพื่อโพธิบัลลังก์อันนี้ เถียงกันไปเถียงกันมาล่ะ เออพระพุทธเจ้าก็บอกว่าบัลลังก์นี่เหมาะโคตรแก่เราเราให้ท่าน เอาข้อต่อของเองถวายกับพระพุทธเจ้านับประมาณบ่ได้ตัดข้อถวายพระพุทธเจ้านับประมาณบ่ได้ เออ บริจาคดวงตามากยิ่งกว่า ดวงดาวที่มองเห็นในจักรวาลตอนนี้ บริจาคเลือดยิ่งกว่าน้ำในทะเลทั้งสี่เสียงจะบอกเว้ากัน เออพญามารก็หัวเราะขึ้น เพื่อให้เป็นประจักษ์พยานให้มันบ่มีพยานที่มันหนีเบิดแล้วจักบ่ล่ะ เออ พระอินทร์ก็หนีแล้วพระพรหมก็หนีแล้ว หมู่เทพเทวดา ทั้งหลายก็หนีแล้ว ครุฑก็หนีนาคก็หนีบ่มีผู้ใดเป็นประจักษ์พยานให้ เออ เพิ่นก็เลยเอานิ้วมือชี้ลงไปในแผ่นดินนั่นแหละ เออประจักษ์พยานเพียงแค่ชาติเดียว ที่เฮา หลั่งน้ำทักษิโณทกทั้งหลายลงสู่แม้ชาติที่เป็นพระเวสสันดรเท่านั้นก็กินขาดแล้วบ่หาแต่ดึงมาหลายก็ได้เนี่ย ชาติที่แค่เฮาเป็นพระเวสสันดรนี่เออท่านกัณหา อ่าและชาลีผู้เป็นที่รักดังดวงใจก็กินขาดแล้วทางพระนางมัทรีให้แก่ ไปเป็นทาสและคนใช้ของผู้อื่นชาติเดียวก็กินขาดแล้วแผ่นดินสะเทือนถึงเจ็ดครั้งเออ หาฝนแดงจากบอกโบกหัน อ่าโบกพรันครณีฝนฝนแดงคือฝนสีชมพู เป็นประจักษ์พยานแผ่นดินสะเทือนถึงเจ็ดครั้ง แม้นสิบ่มี ผู้ใดมาเป็นประจักษ์พยานก็ช่างแต่ว่าความจริงและสัจจะของเขาเองเป็นความจริงแผ่นดินก็สะเทือนขึ้นมา แล้วจังสั้นแล้วที่เขามาวาดไว้ว่ามีนางธรณีมันบ่แม่นเด้ ทางธรณีสิมาใส่มันเป็นไผเดี๋ยวนี้พระอินทร์พระพรหมมีฤทธิ์มีเดชคนนั้นก็ยังหนีไหม นั่นแหละเฮาจึงบอกว่าเฮาพึ่งตัวเองเฮาบ่พึ่งไผ จักบ่ล่ะพึ่งความจริงในแต่ของเองนี่แหละ สุดท้ายมาก็บ่มีไผซอยเฮาได้ มารมันจากหายมันสูญที่ มันแปลงหาฝนไฟมา เออเป็นคือ ลูก จะวางได้ล่ะต้มเหล็กนั่นน่ะตกลงมาบึมบึมบึมลงมา แต่ว่าโดยบารมีพระพุทธเจ้าแค่นึกถึงท่านตัวเดียวกลางกันไว้เบิดเลยเกิดกลายเป็นดอกไม้กองเต็มหน้าอยู่ จังสั้นแล้ว มันโมโหก็เก่าเห็นหยังบ่ได้ เออหอกดาบแล้วแล้วแหลมธนูไฟทุกคนต้องพุ่งเข้าไปซัดเข้าไป ซัดใส่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เบิ่งซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบ่คิด นั่นแหละ แต่จังว่าเกิดหยังขึ้นก็สร้างเขาเจ้านึกถึงสัจจะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วสัจจะหยังว่าสัจจะคือสัจจะโดยการทานเพียงสิ เดี๋ยวเฮาเคยตัดข้อนี่ถวายพุทธเจ้ามาเท่าใดแล้วเฮาเคยควักดวงตา เอ่อ ช่วยเหลือคนมาเท่าใดแล้วเฮาเคยบริจาคเลือดช่วยเหลือคนมาประมาณบ่ได้นี่ มันเลยเกิดกลายเป็นบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ใดๆก็สู้บุญญาฤทธิ์บ่ได้ดอกนะ ตัวนี้มันเหนือทุกอย่าง นั่นแหละ <coughs> ยิ่งหอกดาบแล้วแหลมธนูไฟ เมื่อม่านมันบอกว่า ผู้ใดเป็นพยานให้เจ้า เออเลี้ยวหาซ้ายเลี้ยวหาขวาก็บ่มีผู้ใดมาอยู่ไกลเลยย่านตายเห็นบ่ล่ะ เออมีแต่สัจจะในตัวเองว่านี้ เออท่านบริจาคมามากมายมหาศาลแต่ว่านึกถึงแค่ศาสตร์เดียวในพระที่เป็นพระเวสสันดรเท่านั้น เออนั่นแหละ สุดท้ายมาแล้วเนี่ยซี่ลงในแผ่นดินแผ่นดินสะเทือนไปถึงเจ็ดครั้งในครั้งนั้น และฝนอันเป็นฝนแดงฝนชมพูตกลงมาได้ ในครั้งนั้น แค่อำนาจนึกตัวนี้ถึงมากกับปรารถนาการแตกล่นหนีไปเลย เพิ่นเพิ่นซี่ลงแผ่นดินซื่อได้บ่แม่นนางธรณีขึ้นมาได้ เออบ่มี อันใดให้คิดเบิ่งดีๆโลดตาเทพเทวดาอินทร์พรหมก็ยังซอยเฮาบ่ได้ เออตนแรกเป็นที่พึ่งของตนโลด คำว่าเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เออพระพุทธเจ้าหรือพระศาสดานั้นเป็นบุคคลผู้เรา ควรเดินตามพระธรรมคือคำสั่งสอน ถ้าเดินตามพระธรรมได้แล้วพระสงฆ์คือตนเอง สงเคราะห์ตนเองเถอะนะ สังฆังสรณังคัจฉามิคือตนนั่นแหละ เนี่ยเป็นตัวนั่น <coughs> คนยังสับสนเรื่องสังฆังอยู่เอาแล้วพระสงฆ์นั้นพระสงฆ์อันนี้แหละ ตนเองนี่แหละพระสงฆ์จักบ่ล่ะ คือการกระทำของหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่บวชเข้ามาหรือผู้ใดก็กล่าวแต่ว่าพุทธธรรมสงฆ์ข้าพเจ้าเอาพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง เออเลยตีร่วมบัดตะของนั่นแหละสงฆ์ บางพวกกับผ้าบูชาผีสางนางไม้เทวดาพญานาค เออแต่ว่าเขาใส่สูทแบบนั้นมันบ่ทันได้แม่นพระสงฆ์ เออแม่นอื่นๆก็แล้วแต่พูนควรกระทำตามโดยให้เป็นครูบาอาจารย์ต่างหากสงฆ์จริงๆคือเจ้าของไหว้เจ้าของให้มันได้เถอะไผก็ดี นั่นแหละสงเคราะห์ตัวเองนั่นแหละดีที่สุดจากบ่ล่ะ นะว่าในสุดท้ายแล้วบ่มีผู้ใดซอยเฮาได้เด้โตเฮาเองล้วนๆเด้อ เออ พุทธเจ้าเพิ่นเว้าคักตัว อัคขาตาโรตถาคโตแม้เราตถาคตก็เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นเด้ เออมันบ่ถอดออกได้ด้วยความคิดความยึดมั่นถือมั่นของไผนี่ เออความคิดความปรุงแต่งมันก็บ่สามารถที่ไปหยุดคิดเดี๋ยวนี้มันก็บอกกันบ่ได้อีกเออขนาดคมข้อเหยียบข้อลงมึงหยุดคิดเดี๋ยวนี้มันก็คิดคือเก่า ความจริงมันนั่นแหละ ถ้าผู้ใดคิดหยุดคิดบ่ได้ก็เกิดต่อไป เออถ้าผู้ใดหยุดคิดได้ในความอยากได้และอยากเป็น ก็บ่ต้องเกิด นั่นแหละผู้นั้นแหละสิรู้เอาเองดอกเข้าใจว่าล่ะ เออพึ่งตนเองอย่าไปแค่ไผหลายนะ หลายๆอย่างที่เว้ามานี่ ทั้งประเพณีประเพณียังจะไปสนใจ อันพวกบ่จักทีบจักแดนหยังมันที่จักคุณค่าของศาสนาได้จังใด เออนั่นแหละ ให้พวกเฮานั่นน่ะอยู่กับลมหายใจของเจ้าของดูๆให้แค่ความรู้สึกเจ้าของอย่าไปแค่ความรู้สึกผู้อื่น เออบักฮุงบักหอย เออปลาขอนบักม่วงจังซี่อย่ามันมีความสำคัญยิ่งกว่าชีวิตเจ้าของยิ่งกว่าธรรมยิ่งกว่าใจของเจ้าของหลาย เออไปคิดเบิ่งเด้อเคยเป็นบ่ไผก็เลย เออเห็นเขามาลักมาใหม่จม เลือดขึ้นหน้า ตายตอนนั้นมันลงนรกเลยเห็นบ่ เออบางคนเขาก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้าซื่อๆก็บ่อุ้ยคือยังมันสิข้อขาดออกเดี๋ยวนี้พุ่นเด้ เออนี่คือความจริงของแต่ละคนนั่นแหละ เขาลักปลาคอนเขาลักบักฮุงบ่ ลักบักม่วงบ่ นั่นแหละเป็นจังซั่น ให้เห็นความสำคัญของใจของเด้อ บางคนก็แค่เขามาเอาฟืนหน่อยๆนี่ก็บ่เอ้ยเห็นฟืนสำคัญยิ่งกว่าใจของอีกเนาะ แล้วถ้าคนบ่มี พุทธศาสนาเฮ็ดจังไดมันก็หาทางออกจากความเวียนว่ายตายเกิดบ่ได้ดอก อืมอย่างสั้น แล้วก็ เลือกเอา เออ ภิกษุใดก็สร้างทำเดรัจฉานวิชา บวงสรวงผีพญานาค เออพระทำพิธีอย่างต่างๆที่เกี่ยวกับการตั้งจะเข้าใกล้พวก สนใจในสิ่งที่เพิ่นสอนกรรมฐานโลด นะ เลือกเอา <coughs> ให้เลือกเอาเด้บ่แม่นบังคับแม่นบังคับหรือบ่บังคับมันก็ไปคือเก่ามันใจไผใจมันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเลือกเอาในทางที่มันที่เฮ็ดให้ของพ้นทุกข์เออพวกท่านพิธีอ้าวละรวยนะจังซั่น เพิ่นบ่ได้สอนว่าจังซั่นนะนั่นแหละ ยังบวงสรวงยังพิธี ดูดวงดูฤกษ์ดูวันที่ดูวันเกิดหาฤกษ์หายามการแต่งการแต่งงานจังซี่ จะไปใกล้ พวกใดก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือเห็นผู้อื่นแต่งงานมาแล้วเลิกนั่นเลิกนี่มันก็ยังเลิกกัน มันก็คือตายจากกันอยู่ เออเลิกขึ้นบ้านใหม่หรือไปพาไปขอหวยดู โชคชะตา ราศีสะเดาะเคราะห์แคะเลิก เข้าใจว่าล่ะ นะคิดเบิ่งพระพุทธเจ้าเฮานั่นเทวดาหุ่มสับลาบสับลาบวาดพญามารมันหนีปะเบิดบ่ซั่นสิบ่ให้สูญบ่รู้จักบ่ล่ะเออเฮาก็พึ่งตนเองตัวบัดนี้ เออสู่ความบริสุทธิ์ใจบ่ได้ดอก เฮ็ดหยังก็เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละ เออนั่นแหละไม่ว่าทุกคนเลือกเอา อย่าไปแคร์คน เออ ในเมื่อเฮาบ่ได้ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินสิแค่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ คำเว้าของคน เออ คือคนพาลูกมาบวชนั่นแหละมันแม่นอยู่บ่มันคือจะบ่บ้านเมืองเขาบ่พาเฮ็ดบ้านเมืองมันมัน มันบ่แม่นพระพุทธเจ้าเด้นะอันนี้พระพุทธเจ้าพาเฮ็ดเด้จักบ่ล่ะถึงว่ากูบ่แคร์ไผดอกนะกูบ่เงิดดอกกูด่าเบิดนั่นแหละนะ เออ ผู้ใดเห็นความสำคัญของเฮาก็ด่ากูคืนที่ยากหยังเนาะเออด่ามันเลียนหัวออกพุ่นเนาะเบิ่งดูเฮาสินอนหลับอยู่บ่ แม่นบ่ตาสิน เอาสมาทานเบิ่ง